โรคไขมันสะสมที่ตับภัยเงียบที่ต้องระวัง ครับคุณผู้ชมในคลิปนี้ โรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับโรคไขมันพอกตับนะครับ ไขมันพอกตับนั้นเกิดจากการสะสมของไขมันในเซลล์ตับ ที่ทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรัง พังผืดในตับกลายเป็นตับแข็ง และก็นำไปสู่มะเร็งตับได้ สาเหตุหลักนั้นเกิดจากพฤติกรรมการกินอาหารมากเกินความจำเป็น จนทำให้น้ำหนักเกินมาตรฐานนะครับ ทีนี้มีลักษณะอาการอย่างไร โดยส่วนมากไม่แสดงอาการ ยกเว้นเป็นตับแข็งก็จะมีอาการต่างๆ เช่น อ่อนเพลีย ขาบวม ท้องโต ตัวเหลือง ตาเหลือง อาเจียนเป็นเลือด ถ่ายดำเป็นต้นนะครับ การรักษาเนี่ยกินอาหารที่ไขมันต่ำ กากใยสูง และให้พลังงานต่ำ เช่น ผัก ผลไม้ เนื้อไก่ เนื้อปลา ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดกินยาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนอกเหนือจากแพทย์สั่ง ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 5 วัน ตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับ